ไม่ค่อยได้มาถวาย
อ่า อ่า ลูกศิษย์ก็ ตั้งใจทำบุญกันนะ มนทาแตงอ่อนทำบุญวันเกิดนะวันเกิดวันนี้นะ ให้มีความสุขความเจริญถวายส่วนตัวท่านพ่อห้าร้อยบาท อ่าวันเกิดมนทา เข้าวัดมานานแล้วมนทาก็นานแล้ว มาหลายปีแล้ว เอา ถวายเลย เอาเอาผ้าไปรับ อะไรล่ะแม่ชี
องค์ พระรูปหล่อองค์ หลวงพ่อองค์หลวงตามหาบัวหนึ่งองค์ พระกิ่งวัดบ้านไร่หนึ่งองค์เจ้าค่ะ
อ่า
ก็เหรียญหลวงพ่อคูณสี่เหรียญเจ้าค่ะ
เหรออ่ะ
ถวายท่านพระอาจารย์เพื่อเอาไว้บรรจุในมหาวิหารเจ้าค่ะ
อ่าได้แล้วอืมมา อะไรดีๆมันถวายเดี๋ยวบรรจุให้ วิหารเราก็มี จุดที่จะบรรจุอยู่นะมีคลังกลุ่อยู่ ที่จะบรรจุในมหาวิหารก็มีอยู่
วันนี้แม่ชีขออนุญาตอาจารย์กลับบ้านสองวันเจ้าค่ะ
อ่า อืม มี ของบรรจุก็ถวายได้นะ ถวายเพื่อบรรจุ ที่มหาวิหาร เราก็คงมีวิธีบรรจุ ก็ ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ทุกอย่างนั่นแหละ เพราะงานมหาวิหารของเราก็ ก็ยังไม่สำเร็จนะยังต้องทำกันต่อไป ต้องตั้งใจกันต่อไปอีก ในทุกๆวันนะ ทุกๆวันพวกเราก็ถวายแรงถวายงาน ทางใจก็ถวายศรัทธา ถวาย ตัวถือศีลถือธรรม ทางกายก็เอาเรี่ยวเอาแรงถวาย ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา พุทธบูชา มหาเตทวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโยสังฆบูชามหาโพโภควโหนะ <coughs> ก็ลงในจุดนี้แหละ นะการสร้างมหาวิหารของเรา นอกจาก เกี่ยวกับพระพุทธองค์เป็นหลักใหญ่แล้ว ยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกนะอย่างที่เราเห็นนั่นแหละ ด้านซุ้มด้านหน้า อาจจะมีความหมายเกี่ยวกับพระพุทธศาสนามี ด้านซุ้มด้านหน้ามีครุฑ เทพผู้รักษาพุทธศาสนา เราก็มีสิ่งแบบนี้อยู่นะเรียกว่าพวกเทวเทวดากายทิพย์ ที่เขานับถือพระพุทธเจ้าเหมือนอย่างเรา ใช้คำว่านับถือพระพุทธเจ้าเหมือนอย่างเรา และเขาก็สร้างบารมีเหมือนอย่างเราเรา <coughs> เมื่อนักสร้างบารมีด้วยกัน สร้างคนงามความดีด้วยกันก็มีการทำเครื่องระลึกเอาไว้ ให้เป็นนุสติเทวตานุสติก็มี อย่างเช่นพวก ชั้น จาตูมหรือว่าจตุมหาราชิกาเนี่ย พวกเราก็สร้าง รูปเหมือนของ ยักษ์ทั้งสี่เอาไว้นะ ส่วนที่มหาวิหาร ก็มีเทพทั้งสี่ อันนี้ก็เป็นเครื่องรำลึกถึง มีใน บทสวดที่เราสวดกันทุกวัน สวดก็ยังสวดกันอยู่เลยสร้างไว้ก็จะเป็นไรไป อย่างเช่นหน้าพระธาตุจอมผานะ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะ บุริมาดิสังทัตรัตโท ดักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังดิสังนะ ท้าวทัตรสนะปุริมะ ดิสังนะ ใช่ไหมท้าวทัตรสนะ ทัตรัตโทนะ ดักขิเนนะวิรุณหโกนะ ดักขิเนนะก็ทัศทิศทักษิณก็ทิศใต้นะ ท้าววิรุณหกนะ ประดิษฐานทิศใต้ ปุริมานิสังทัตตรัตโทนะท้าวทัตตรสทิศตะวันออกนะปุริมาดิสะทิศนะ เบื้องหน้าตะวันออกนะ ปัจฉิเมนะวิรูปักโข ปัจฉิมทิศเนี่ยทิศตะวันตก พระวิรูปักษ์กุเวโรอุตรังดิสังท้าวกุเวนทิศเหนือ อุตรทิศเนี่ยทิศเหนือ ประดิษฐานเอาไว้ ในบทมหาสมัยก็มีเราสร้างเอาไว้เป็นอนุสติเทวตานุสติ ส่วนที่ ที่พระธาตุจอมผาสร้างอย่างนี้แล้วที่นี่ก็ที่มหาวิหารก็ มีเทพทั้งสี่ เราไม่ได้กราบไหว้เทพนะ แต่เป็นเทวตานุสตินะ มารักษามาเคารพพระพุทธเจ้าสร้างบารมีไปด้วยกัน ทั้งเทวดาสัตถา เดวมนุสสานังพระพุทธเจ้าเป็นครู ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะ ที่มหาวิหารก็อาโปจะเดวาปฐวีจะเตโชวายโยตถากโมนะ เทพแห่งดินแห่งน้ำแห่งลมแห่งไฟ อาโปนะ ปฐวี เตโชวายโยนะ ก็อยู่ในมหาวิหารพุทธปรินิพพานนะ ทำเอาไว้ ให้เป็น เทวตานุสติ อันนี้ก็อยู่ในมหาสมยสูตรอันนี้ก็อยู่ใน มหาสมยสูตรเช่นเดียวกัน นี่ก็ได้ทำเอาไว้นี่ก็สรรสร้างเอาไว้ นะก็มีที่มาที่ไปทั้งหมดนะ ส่วนด้านหน้าก็เป็น พญาราชสีห์ก็พูดถึงสติ พระพุทธองค์ ปรินิพพานด้วยมหาสติ เรียกว่าปางปรินิพพานก็ไสยญาติ สีหไสยญาติคือมีสติ ดุจราชสีห์นะ เทียบสติเป็นความไม่ประมาท ก็มี อยู่ด้านหน้าทางประตูเข้าก็มี ก็จะถูกสร้างขึ้นมา ให้เป็นอนุสติเหมือนกัน <coughs> นี่ก็ รายละเอียดก็เลยเยอะ ไปพอควรเหมือนกันแต่ว่ามีความหมาย เป็นทางแห่งศีลแห่งธรรม ที่พระพุทธเจ้าสอนทั้งเทวดาทั้งมนุษย์ ทั้งมนุษย์ก็สร้างบารมีทั้งเทวดาก็สร้างบารมี สุดท้ายก็ไปจบตรงที่ทุกขัดสันตังกริสติ สร้างธรรมเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์ เพื่อความ ถึงที่สุดแห่งทุกข์นะ ละชาติชรามรณะอันนี้ไปก็เพื่อสร้างเพื่อปฏิบัติให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ นี่ก็มีใน หลักธรรมหลักปฏิบัติที่พระพุทธองค์ทรงแสดงเอาไว้ เราก็น้อม แล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติ ปฏิบัติไม่พอยังมีการสรรสร้างให้เป็นรูปธรรมขึ้นมา ให้เป็นศาสนวัตถุวัตถุในพระพุทธศาสนา เป็นถาวรวัตถุนะถาวรวัตถุคือวัตถุที่มั่นคง ใครไปใครมาก็ได้เห็นได้กราบได้ไหว้ ได้บูชาเป็นขวัญตาขวัญใจ อย่างเช่นเมื่อเช้านี้เราพูดให้ฟังในธรรมะจากภูผาแล้ว ทุกคนต้องฟังนะในวัดนี้ถ้าเราพูดอะไรคนในวัดไม่รู้เรื่องนี้ไม่ได้นะ แปลกที่สุดคือถ้าเราพูดอะไรหรือในวัดนี่คนในวัดไม่รู้เรื่องนี้ ใช้ไม่ได้นะอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกแบบนั้นนะ เราพูดไปทุกวันคนในวัดก็ต้องใส่ใจไปฟังไม่ใช่ว่าคนนอกวัดฟัง จะเป็นจะตายคนในวัดไม่รู้เรื่องนะ ในวัดก็ต้องฟังต้อง ใคร่ครวญตามทั้งพระทั้งโยมนั่นแหละ ฟังเป็นปัญญา ฟังเป็นสติเป็นปัญญาเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าไม่ฟังก็ไม่รู้ความ แห่งศีลแห่งธรรม ที่ตัวจำไม่ได้นั่นแหละถึงต้องไปฟังผู้ที่ท่านจำได้มาพูดให้ฟัง ถ้าตัวจำไม่ได้ ตัวไม่ศึกษาไม่ใส่ใจ ก็ต้องอาศัยฟังเอา ฟังจากครูจากอาจารย์ โดยเฉพาะในวัดเดียวกันผู้หนึ่งพูดผู้ที่อยู่ในวัดก็ต้องรู้ความ ไม่ใช่เขาถามมานะคนอยู่ในวัดไม่รู้เรื่อง ผู้หนึ่งพูดอยู่ปังปังเปลี่ยงเปลี่ยง อยู่ในวัดไม่รู้ ความมันก็ใช้ได้ที่ไหน อันนี้ก็ได้พูดให้ฟังทุกวันเป็นบท ธรรมะให้ผู้ที่อยู่ในวัด นั่นแหละเป็นหลัก แต่ผู้อยู่นอกวัดเขาก็ได้ฟังกัน ให้รู้ความ อย่างการก่อการสร้างนี่เราก็อธิบายให้ฟังว่ามีเหตุผลอย่างนี้อย่างนี้ อยู่ดีๆเที่ยวปั้นโน่นปั้นนี้ไม่มีเหตุมีผล มันใช่ซะที่ไหนวัดวาอาวาสไม่ใช่ของเล่น ไม่ใช่สวนสนุกไม่ใช่ ของชาวบ้าน ที่ทำอะไรขาดเหตุขาดผลไม่ใช่มีเหตุมีผลทั้งนั้น ที่พาทำทุกอย่างเป็นไปด้วยเหตุด้วยผล เป็นไปด้วยสติสมาธิปัญญาทั้งนั้น นะ ทุกอย่างเราทำ เพื่อเป็นทางแห่งความดีทั้งนั้นเลย ทุกท่านที่มาร่วมสร้างร่วมทำโดยเฉพาะบรรดาศิษย์ ที่ถวายครูถวายอาจารย์ถวายตัว สาสเนอุรังดัตตวา ไปหกหัวใจไว้ในพระพุทธศาสนา ก็ยิ่งต้องมีความใส่ใจ ในรายละเอียด พระอาจารย์พูดทุกวันทุกวันที่มีคนมาถามว่านี่คืออะไร ผู้อยู่ในวัดเออเอออาอาตอบก็ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไร ไม่รู้ความเลยว่าคืออะไรยังไง มันก็น่าอายเขา มันต้องรู้ความว่าอันนี้มีความหมายอย่างนี้ อันนี้มาจากอันนี้อันนี้มีเหตุผลอย่างนี้อย่างนี้ เพราะมันเป็นปริศนาธรรม เป็นธรรมะทั้งนั้นที่พาทำไม่ใช่เดี๋ยวดีๆเที่ยวปั้นเที่ยวสร้าง อะไรต่อมีอะไรไม่มีเหตุไม่มีผล งั้นใช้ไม่ได้ อันนี้ที่พาสร้างพาทำก็ด้วยเหตุด้วยผล มีเหตุมีผลปั้นอันนี้ รูปเหมือนอันนี้มีความหมายอย่างนี้ ตั้งแต่ ปั้นสร้าง รูปเหมือนของพระพุทธเจ้านะปฏิมากรรมปฏิมากรขึ้นมา พระอรหันตสาวกพระอริยสงฆ์ยุคปัจจุบัน ก่อร่างสร้างเจดีย์สร้างถนนสร้างบันได จนถึงมาพูดถึงท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พูดถึง เทพแห่งดินน้ำลมไฟทั้งสี่มีความหมายอย่างใด และท่านกล่าวไว้ที่ไหนแสดงไว้ที่ไหน มาจากไหน ในพูดนี้เรายกมาจากมหาสมยสูตร ซึ่งเป็นสูตรที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้เอง พระพุทธเจ้าตรัสมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์เองก็ล้วนจะต้องมีความหมาย เพราะว่าพระพุทธองค์แสดงอะไรไม่ได้แสดง สิ่งที่ไร้ความหมายต้องมีเหตุมีผลประกอบพร้อมไป ฉะนั้นการ <coughs> ก่อสร้าง ทุกอย่างต้องมีเหตุมีผลมีหลักธรรมหลักวินัยอยู่ในนั้นแหละ มีหลักประพฤติปฏิบัติ เกี่ยวกับทางด้านจิตใจที่เป็นไปเพื่อสั่งสม บุญบารมีเพื่อจะทำที่สุดแห่งทุกข์ให้ได้ ทั้งนั้นนะพวกเราทั้งหลายให้มีความเข้าใจ ให้มีความรู้ในเรื่องพวกนี้นะจะได้ไม่เก้อเขิน เวลาคนเขาถามว่านี่คืออะไรอันนั้นคืออะไร ผู้เป็นอาจารย์เนี่ยพูดอยู่ทุกวัน ถ้าเป็นลูกศิษย์ก็แม้แต่จะนึกชื่อก็นึกไม่ออกว่าอะไรคืออะไร อันนี้ก็ แย่เกินไปนะให้มีความรู้ความเข้าใจ ว่าท่านพาทำพาสร้างพาลำบากลำบนอยู่นี่ มีความหมายในทางธรรมอย่างไรอย่างไร <coughs> ไม่ใช่ว่า ปั้นอะไรสร้างอะไรขึ้นมา <coughs> เป็นเหมือนเด็กเล่นของ เล่นแล้วก็ เขี่ยทิ้งอะไรอย่างนั้นไม่ใช่มีเหตุมีผล ในการทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ นี่ก็ขอให้พวกเราทั้งหลายได้มีความรู้ความเข้าใจ กับสิ่งที่พาทำกับเงินบริจาค <coughs> จะมากจะน้อยก็เงินบริจาคของคนนั่นแหละ มันจะมากล้นฟ้า มันก็ไม่ใช่สมบัติของพระหรอก สมบัติของญาติโยมทั้งนั้น บุญเป็นของผู้ทำ ไม่ใช่เป็นของผู้รับ บุญเป็นของผู้ทำไม่ใช่เป็นของผู้มานั่งรับ ฉะนั้นสมบัติมากน้อยที่ญาติโยมทำบุญ จะกองเท่าภูเขาหรือจะมีอยู่เท่าเม็ดทราย มันก็บุญของผู้ทำทั้งนั้นเอามาอวดอ้างกันไม่ได้หรอก มันเป็นสมบัติของญาติโยมผู้ร่วมบุญร่วมกุศลเข้ามา ฝังบุญนิธิอันนี้เอาไว้ ในหัวใจของตนเสียก่อน และกลายมาเป็นถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนา การสรรสร้างคุณงามความดีก็มีเหตุมีผลอย่างนี้ แต่ทุกอย่างที่พาทำมีเหตุมีผล เราจะไม่ไปพาทำพาปั้นอะไรโดยไม่มีเหตุไม่มีผล ซึ่งเป็นหลักธรรมประกอบเราจะไม่ทำ <coughs> เพราะว่าศาสนาคือพระพุทธศาสนา เป็นศาสนาแห่งปัญญา เป็นอภิปัญญา เป็นอภิอธิศีลอธิจิต อธิ ปัญญา เป็นศีลสมาธิปัญญา เป็นของยิ่ง นะที่ท่านแสดงเอาไว้อย่างที่เล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆนั่นแหละ อันนี้เป็นเครื่องหนุนให้เรา ถึงความสิ้นทุกข์สิ้นกิเลส <coughs> พวกเราก็สร้างบารมีกัน